อำเภอภักดีชุมพล มีพื้นที่ทำการเกษตร 100,000 ไร่ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งอำเภอภักดีชุมพล เป็นแหล่งผลิตมะขามหวานที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพื้นที่ปลูก 8,450 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย 532 กิโลกรัมต่อไร่ พันธุ์มะขามหวานที่เกษตรกรนิยมปลูกได้แก่ พันธุ์สีทอง พันธุ์ศรีภักดี พันธุ์ประกายทอง พันธุ์สีชมพู และพันธุ์พระโรจน์ ซึ่งพันธุ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิได้แก่ พันธุ์ศรีภักดี ซึ่งมีพื้นที่ปลูก 2,200 ไร่ โดยมีแหล่งผลิตที่สำคัญ และถือเป็นต้นกำเนิดอยู่ที่บ้านซับประสิทธิ์ หมู่ที่ 7 ตำบลเจาทอง จึงเป็นที่มาของการเลือกมะขามหวานเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอภักดีชุมพล บ้านซับประสิทธิ์ หมู่ที่ 7 ตำบลเจาทอง ได้รับการประกาศจัดตั้งให้เป็นหมู่บ้านเมื่อปี 2523 มีนางสาวอัญรัตน์ ขุนสูงเนิน เป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน ชื่อหมู่บ้านมีที่มาจากพื้นที่ที่ทำกินมีน้ำซับที่ไหลออกมา เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ปลูกพืชได้ผลดี จนมีการนำมะขามหวานมาปลูก โดยมีมะขามหวานเกิดขึ้นใหม่ในหมู่บ้านคือพันธุ์ศรีภักดี และมีการขยายพันธุ์ปลูกกันเป็นจำนวนมาก จึงขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านมะขามหวานจนถึงปัจจุบัน โดยบ้านซับประสิทธิ์มีมะขามหวานเป็นสินค้าโอท็อป และยังมีการรวมกลุ่มของเกษตรกรในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน ชื่อ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตและแปรรูปมะขามหวานบ้านซับประสิทธิ์ และยังเป็นแหล่งก่อเกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญ คือพันธุ์มะขามหวานศรีภักดี และเป็นหมู่บ้านแรกของอำเภอภักดีชุมพล ที่ได้ริเริ่มดำเนินกิจกรรม ตลาดกลางมะขามหวาน ภายใต้ชื่อ ตลาดกลางมะขามหวานบ้านซับประสิทธิ์ เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมมะขามหวานจากสมาชิก คัดแยกตามสายพันธุ์ ตามเกรด เพื่อกำหนดราคาให้กับพ่อค้าคนกลาง เริ่มแรกมีสมาชิกเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะขามหวานภายในหมู่บ้าน จนปัจจุบันมีเกษตรกรจากหมู่บ้านใกล้เคียงเข้ามาเป็นสมาชิกด้วย นอกจากจะมีมะขามหวานขายตามฤดูกาลแล้ว ยังมีการเก็บมะขามหวานไว้ขายนอกฤดูกาลในห้องเย็น เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด และการสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้ตลอดทั้งปี ตามทิศทางการพัฒนาหมู่บ้านคือ การส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน สอดคล้องการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนในระดับชุมชน และพัฒนาได้อย่างยั่งยืนต่อไป โดยทางกลุ่มเป็นแหล่งรวบรวมและจำหน่ายผลผลิตมะขามหวานแหล่งใหญ่ของอำเภอภักดีชุมพล มีการซื้อขายผลผลิตไม่ต่ำกว่า 800 ตันต่อปี รวมมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อปีไม่ต่ำกว่า 56 ล้านบาท และมีการดำเนินการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงด้วย BCG Model ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจใน 3 ด้าน ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว มีเป้าหมายพัฒนาภาคการเกษตรสู่ 3 สูง ได้แก่ ประสิทธิภาพสูง มูลค่าสูง และรายได้สูง มาเป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ทั้งมิติพื้นที่ คน สินค้า โดยพัฒนาต่อยอดจากสินค้าที่มีอยู่แล้ว จัดทำ BCG Value Chain สินค้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาที่ยั่งยืน ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง เป็นโอกาสให้ภาคการเกษตรไทย ปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิต ไปสู่การผลิตสินค้าคุณภาพสูง เกิดผลสำเร็จที่ชัดเจนต่อเกษตรกรและชุมชน ส่งผลให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนต่อไป